เอาละครับผมกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์นิคนะครับผมสำหรับในวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดและติดตั้งตัวเกม MineZ Minecraft Survival Thailand นั่นเองนะครับผมโอเคครับสำหรับวิธีการดาวน์โหลดและติดตั้งนะครับผมขอให้ทุกท่านนะครับผมทำตามขั้นตอนอย่างละเอียดนะครับโอเคครับขั้นตอนแรกนะครับผมให้ทุกท่านนะครับผมทำการคลิกลิงก์นะครับผมที่จารย์นิคได้ทำการแปะเอาไว้ให้ใน description หรือในกลุ่มนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับหลังจากคลิกแล้วนะครับผมเราก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับผมโอเคนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับก็ให้ทุกท่านนะครับทำการคลิกดาวน์โหลดสีฟ้าๆตรงนี้เลยนะครับโอเคครับเมื่อทำการคลิกแล้วนะครับผมก็หลังจากนั้นให้ทำการคลิกดาวน์โหลดต่อไปนะครับโอเคครับหลังจากคลิกดาวน์โหลดต่อไปนะครับก็จะขึ้นอยู่ขวามือตรงนี้นะครับก็ใช้เวลานิดนึงนะครับผมเนื่องจากเป็นไฟล์ใหญ่นั่นเองนะครับโอเคครับสำหรับใครนะครับผมที่ทำการดาวน์โหลดไม่สำเร็จนะครับผมก็ขอให้ทุกท่านนะครับผมอย่าเพิ่งตกใจไปนะครับให้ทำการเข้ามาที่ตรงนี้นะครับผมจุด3จุดนะครับแล้วก็ทำการกดคำว่า keep นะครับโอเคนะครับแล้วก็กดคำว่า show more ตรงนี้นะครับ drop down ตรงนี้นะครับแล้วก็ทำการกดคำว่า keep anyway นะครับผมโอเคนะครับผมหลังจากนั้นก็ทำการดาวน์โหลดเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคครับเมื่อทำการดาวน์โหลดเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็จะได้ไฟล์นี้นะครับผมไฟล์ที่มีชื่อว่า MineZ Minecraft Survival Thailand นะครับผมก็จะเป็นรูปหน้านี้เลยนะครับโอเคครับหลังจากนั้นนะครับให้เราทำการดับเบิลคลิกไฟล์นี้ขึ้นมานะครับผมโอเคครับเมื่อเราดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับผมเราก็จะอยู่ในหน้าต่างนี้นะครับโอเคนะครับข้อควรทราบนะครับผมคือห้ามเปลี่ยนตำแหน่งไฟล์ในการติดตั้งนะครับผมโอเคเมื่อเราทำการเช็คตำแหน่งไฟล์เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับก็ทำการกด extract ได้เลยนะครับผมปึ๊บรอสักครู่หนึ่งนะครับตอนนี้กำลังแตกไฟล์นะครับผมโอเคนะครับเมื่อเราทำการติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ให้เรานะครับผมมาดูที่หน้าเดสก์ท็อปของเราได้เลยนะครับผมโอเคนะครับหน้าเดสก์ท็อปของเรานะครับผมเราก็จะได้ไฟล์ที่มีชื่อว่า MineZ Minecraft Survival Thailand นะครับผมโอเคนะครับหลังจากนั้นนะครับผมให้เราทำการดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับโอเคนะครับผมท่านผู้ชมนะครับไม่ต้องตกใจนะครับผมว่าทำไมขึ้นตัว TL Launcher ขึ้นมานะครับผมทางเซิร์ฟเวอร์นะครับใช้ตัวรันผ่าน TL Launcher นั่นเองนะครับผมโอเคครับหลังจากนั้นนะครับผมให้ผู้เล่นนะครับทำการเปลี่ยนชื่อเล่นตรงนี้นะครับผมและต่อมานะครับก็ให้เลือกตรงนี้นะครับเป็น ForgeOptiFine 1.16.5 นะครับผม เมื่อเปลี่ยนชื่อและเลือกตรงนี้เป็น ForgeOptiFine 1.16.5 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการกด Enter the Game ได้เลยนะครับ โอเคนะครับผมรอสักครู่หนึ่งนะครับ หลังจากที่ขึ้น Set Your Skin ขึ้นมานะครับ เราก็ทำการกด Do not show this notification ได้เลยนะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ
Okay.
หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการกดเข้าเล่นเกมได้เลยนะครับผม โอเคครับ เพียงเท่านี้นะครับผมก็เสร็จสิ้นกระบวนการดาวน์โหลดและติดตั้งทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมก็คือวิธีการนำIP Server นะครับผมเข้ามาใส่นั่นเองนะครับ โอเคครับสำหรับขั้นตอนการดาวน์โหลดและติดตั้งในวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ